เดี๋ยววาระที่2เลยครับเรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ซึ่งในการประชุมสภาในวันนี้นะครับขอให้ท่านสมาชิก สมัยสามัญ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีผมขอมติจากที่ประชุมเลยนะครับ2564โปรดยกมือขึ้นครับ เอกฉันท์นะฮะเป็นอันว่า
อันเป็นผลให้ดิฉันเข้าดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 มาตรา 48 สัตตะให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 มาตรา 48 ทะสะ ก่อนเข้ารับหน้าที่ และคำนึงถึงบทบัญญัติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับปัจจุบัน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งราชอาณาจักรไทย 2.2 สนับสนุนและจัดให้มีครู เพียงพอตามอัตราส่วนของนักเรียน 4. ด้านสาธารณสุขและอนามัย ส่งเสริมบทบาทอสม.ในการดูแลสุขภาพประชาชน โดยการสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์พื้นฐาน จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการชุมชน และใช้กองทุนหลักประกันสุขภาพให้เกิดผลประโยชน์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านสมาชิกสภาเทศบาล กราบขอบพระคุณนะคะ
ตามที่ท่านนายกได้แถลงนโยบายเพื่อให้สภาแห่งนี้ได้รับทราบเนื่อง เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลครบทุกวาระ